ถีบรถแบบนี้เนี่ยมันต้องโดนถีบแล้ว
เฮ้ย ไอ้แป้ง คนเขารักห่วงหวังดี ไม่รู้สึกบ้างเลยเหรอ สวัสดีครับผมมิกค์ ทองระย้านะครับผมรับบทเป็นนายช่างก้านครับเรื่องนี้เป็นนายช่างชลประทานครับผมมันเป็นข้าราชการคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนที่ perfect ครับทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งเป็นคนที่นิสัยดีนะครับผมให้เกียรติผู้หญิงนะฮะจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถึงเนื้อถึงตัวผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆถ้าใครกำลังหาต้นแบบในการใช้ชีวิตนะครับผมคุณต้องยกตัวอย่างของนายช่างก้านเลย น้ำอบน้ำอบน้ำอบ น้ำอบอย่าทำแบบนี้เลยนะมันไม่ดีเรายังไม่ได้แต่งงานกัน ก็ไม่ควรจะถึงเนื้อถึงตัวกันนะ
โอ๊ยอีตาบ้า
นั่นแหละเป็นผมคงว่าคงเป็นข้อเสียของคุณนายช่างก้าน <laughs> เพราะว่าสาวๆเขาอยากให้ถึงเนื้อถึงตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ผมก็ชอบ character ของความเป็นลูกผู้ชายของเขานะสุภาพบุรุษมากจริงๆตัวแป้งล่ำเนี่ยจะเป็นเด็ก ที่ลุยมาตั้งแต่เด็กครับเฮ้ยทำนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเขาจะมีแก๊งเป็นลูกสมุนเป็นเด็กผู้ชายของเขาเดินมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุขสันต์วันเกิดเจ้าแป้ง
โอ้ยแล้วเอากล้วยมาให้แป้งเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ ชยิสรานะคะ รับบทเป็นแป้งร่ำค่ะในละครพรหมพยศค่ะ แก่นซนเสียวเหวแบบ เฮ้ยคือมันเป็นเด็กซนมากในเรื่องเล่นเหมือนเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะจะมีน้องชายที่เราสนิทแล้วเราก็จะแบบว่าเป็นคู่หูดูโอกันกับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเป็นเพื่อนๆที่อยู่แบบในละแวกใกล้ๆกันก็เป็นเด็กผู้ชายเราคือสายลุยเราไม่พอใจเราอะไรคือเราจะบวกอย่างเดียว ก็มีแบบ เตะต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยงงแบบเป็นการซ้อมแบบอารมณ์ feel โมโห ไปลงกับต้นกล้วย ฉากเด็ดเยอะมากเรื่องนี้คือ อย่างเช่น ปลูกนาเกี่ยวข้าวเก็บข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะคนสมัยก่อนทำขวัญข้าว ก็ต้องแบบไปอยู่กลางแดดกลางนาอะไรอย่างนั้น
เอิงเอยชาเอิงเอยวันนี้พวกเรามาลงแขกเอาแรงมาแรกเอาแรงมาปัน
มีดำนา มีว่ายน้ำในคลองสอนเด็กๆว่ายน้ำ
ลงน้ำ
ดึงเล่นว่าวกันที่กลางทุ่งนาที่ไม่มีต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียวมีแต่แสงแดดกับสองเรา
ทำทุกอย่างแล้วก็ ขึ้นไปร้องโชว์การแสดงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เหมาหมด character อาจจะคล้ายๆเดิมแต่บางอย่างเราอาจจะไม่เคยทำในเรื่องอื่นๆก็จะได้มาเห็นในเรื่องนี้
สำหรับตัวผมนะเล่นละครมาเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ dialogue ยาวยาวมากๆพูดคนละ8บรรทัดคนละ10บรรทัด ซีนหนึ่งมี4หน้ากระดาษแล้ว2คนคุยกันอย่างเงี้ยมันต้องค่อนข้างเป๊ะทั้งคำพูดทั้ง dialogue ทั้งอะไรแล้วพี่ต่อไม่ปล่อยเลยฮะความหมายพลาดนิดเดียวนี่พี่ต่อแบบสั่ง cut เลยอะไรเงี้ย
คือขนาดพี่ต่อผู้กำกับเองอะยังพูดเลยว่าโหคนเขียนบทคือเขาขยันอธิบายมากเลยหรือตอนนั้นคนเขียนอาจจะกำลังแบบเพลินๆไงก็ไปเลยไปได้เรื่อยๆเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียสกับแบบคำพูดอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคำมันจะเป็นคำที่ยุคเมื่อก่อนอะเขาพูดกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะไม่ค่อยเข้าปากเราเท่าไหร่เราก็ต้องแบบพยายามจำเพราะว่าบางคำที่พูดออกไปก็ยังไม่รู้ความหมายเลยก็ต้องมาถามพี่ต่อว่า อันนี้มันคือแปลว่าอะไร
ก็ไปหอมแก้มพี่ก้านนี้ หอมเลย
จูบเลย
หอมดิหอมดิหอมเลยหอมเลยหอมเลย
แมวจูบเลย
เอาดิหอมดิ หอมดิหอมดิหอมดิหอม โอ้โหนี่ก็โอ้โหนี่
ครั้งที่สองก็ ใช่สนิทกันมากขึ้นก็รู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้วเหมือนมันไม่เกรงกันแล้วอะเหมือนเราก็สนิทกับพี่เขาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าการเล่นทุกครั้ง มันเต็มที่หมดอะไรเงี้ยอาจจะต้องไป up skill การแบบว่าการแกล้งนิดนึงเขาเริ่มสู้เราไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้
ความจริงเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรเลยนะเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละเฮฮาน่ารักนะครับผมสนุกสนานตัวก้านอยู่กับแป้งล่ำเนี่ยความแสบก็พอๆกันก็คือจะไม่มีใครยอมใครทะเลาะกันมาก็เถียงกันก็ใช่ครับประมาณนั้นมากกว่า
รีบไปกันเถอะปะซ้อนท้ายพี่
โอ้ยนี่มาจับมือได้ไงปล่อย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยใช่ไหม
โอ้ย แป้ง นี่เป็นคนหรือเป็นหมาเนี่ย เข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เชื้อโรคเต็มเลยเนี่ยพี่ต้องไปฉีดยากันโรคกลัวน้ำอีก
คิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบใน character ตัวแป้งล่ำเพราะว่ามันมีความสดใสก็มีความคิดอะไรที่แบบที่มันถูกต้องอะที่แบบความคิดที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ อย่างแรกเลยคือให้บรรยากาศพีเรียด ที่บางทีคนอาจจะคิดถึงเห็นประเพณีต่างๆที่แบบเราไม่ได้เจอมานานมากๆแล้วแบบเราอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเอ้ยมันเคยมีประเพณีแบบนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกสาวสามใบเถาของผู้ใหญ่เข็มเนี่ย สวยทุ่งสะเทือนทุกคนเลย
ค่ะนี่คือครอบครัวของหนูเองนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันก่อนค่ะหนูชื่อน้ำอบนะคะ
โอ้โห
อันนี้น้องสาวค่ะชื่ออะไร
แป้งล่ำค่ะ
คุณพ่อของหนูเองค่ะ
รู้เลยนะลูกรักใช่ไหมลูกพ่อ
เป็นลูกรักลูกชายวันนี้เลย
น้องนี่คือน้องชายคนเล็กหรอ
น้องชายคนเล็ก
แล้วทำไมเราไม่มาสมาคมกับพี่น้องเราหายไปไหนอะ
อ๋อดู
ข้างรัก
ผู้ชายค่ะ
บอกแล้วว่าเขาข้างรักเห็นไหมแม่เป็นคนยืนยัน
ผู้ชายค่ะไม่อยู่บ้านเลยหนูแบบไปกับ
หนูแต่หนูเป็นคนเรียบร้อยนะ
คนเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อยแต่หนีตามผู้ชายไป
เนี่ยทุกคนอย่าคาดหวังที่จะเห็นอะไร love scene จากพวกเราเพราะว่ามันมีแต่เขาที่มี เราไม่มีอย่าคาดหวัง
พามาดูเบื้องหลังฉากคืนนี้กันบ้างค่ะ มีหลายเหตุการณ์ให้รอติดตามอย่างฉากนี้เปิดเรื่องมาก็จะได้เห็นหนุ่มมิกค์ ทองระย้าโชว์เท่โชว์แมนกระโดดลงจากเรือที่แล่นอยู่ เพื่อลงไปช่วยเด็กน้อยที่กำลังจะจมน้ำ ซึ่งฉากนี้มิกก็เตรียมพร้อมตัวเองไว้อย่างดี ถึงแม้อาจจะได้แผลนิดหน่อย แต่เจ้าตัวก็สู้สุดๆค่ะ พอขึ้นฝั่งมาก็ได้เจอกับสาวสวยอย่างวินนี่ผิวทอง งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าใครปิ๊งใครก่อนกันแน่นะคะ
ต้องลงกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายมาช่วยน้องจับน้องได้ปุ๊บเนี่ยผมต้องว่ายโต้กับกระแสน้ำครับกระแสน้ำประมาณ58น็อตตอนนี้ ผมต้องว่ายโต้กระแสน้ำมา
ถ้าพี่มิกไม่ได้เล่นเรื่องนี้ไปเล่นเป็นอควาแมนได้นะ
อีกนิดเดียวนี่ผมไปโอลิมปิกแล้วนะ
ผมเป็นคนเอาใจช่วยครับนับถือใจมากอยู่ได้นานมากอะ
ครึ่งชั่วโมงมันได้ไหม
ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วประคองน้องอยู่เนี่ย เพราะว่าผมไปกลับเรือ ปากอ่าว
ไม่สนใจน้องเลยที่ขึ้นมาจากน้ำสนใจแต่ผู้ชายค่ะก็หลังจากวันนี้เราก็เป็นแฟนกันเลย
ใช่ครับ
ในเรื่องอะค่ะ
ผมกำลังมองเด็กอยู่มองน้องๆแล้วเขาก็เดินมาบัง
ตัดหน้าเลย
ส
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ทำไงนะทำไงทำเขินยังไงนะ
ปัดผม
อันนี้ก็เป็นซีนแรกที่มาเจอกับพระเอกด้วยแล้วก็ยังไงก็ขอฝากแฟนๆติดตามซีนนี้ด้วยนะคะ
มาที่ฉากนี้ตามมาดูความแก่นเฮฮาเมื่อมิกและม่อนสุรศักดิ์พาสาวเจนนี่ชยิสรามาถ่ายรูปวินเทจฉลองวันเกิด งานนี้สาวเจนนี่ก็มาแบบแมนมากถักเปียใส่กางเกงแบบห้าวสุดๆ ซึ่งทุกคนก็ตื่นเต้นกับฉากนี้ที่ได้เห็นการถ่ายรูปแบบวินเทจแน่นอนว่าต้องมีคนถูกแซวว่าแต่ใครโดนไปดูค่ะ
เนื่องในวันเกิดก็เลยมาถ่ายรูปครบ37 ปี
37 ปีแล้ว
เล่นตัวเองนะเล่นไม่อายุไม่ได้แต่ว่าหน้าได้
สมองไปก่อนเลยตอนนี้
ของเจนนี่เขาจะเป็นแบบสดใส
ดูจากสีเสื้อได้เป็นไงล่ะ
แอคเขาก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ดุกดิกดุกดิกแก่นๆอะไรเงี้ย
ในเรื่องจริงๆคืออายุเท่าไหร่ที่มา
17
17อายุ17
ส่วนพี่มิกล่ะฮะ
80
ขอไปกินน้ำก่อนนะอะไรอ่ะ
คุณปู่การถ่ายรูปวินเทจนี่เขาวินเทจยันหน้าเขาเลยนะ เป็นไงล่ะ
ทรงผมก็วินเทจ
หน้าก็วินเทจ
ไปต่อไม่เป็นไรครับเท่ดีเท่ดีตั้งแต่ฉากหลังแล้วนะฉากของเราก็เป็นแบบเอา
รูปมา
ใช่เอารูปมาแปะ เมื่อก่อนจริงเหรอเป็นแบบนี้จริงเหรอ
มันเป็นแบบนี้
จริงเหรอครับพี่มิกรู้เหรอครับ
ครับ
จริงเหรอ
ช่วงตอนนี้ผมเด็กๆเลยนะ
โอ้คุณลุง
มาที่เบื้องหลังฉากงานบู๊ของสองนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นพ่ออย่างจิ๊บวสุและจอห์นขจรศักดิ์ที่ต้องผนึกกำลังมาซุ่มจับโจรประจำหมู่บ้าน งานนี้พี่จิ๊บต้องมียิงปืนวิ่งไล่แม้อากาศจะร้อนแต่ทั้งคู่ก็สู้มากๆ บอกเลยว่าฟิตร่างกายมาพร้อมเพื่อซีนนี้โดยเฉพาะแฟนๆต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
มาตามจับเสือร้ายประจำหมู่บ้าน
ที่เราชอบกันมากคือเราได้ย้อนกลับในวัยรุ่น
ใช่
ครับออกกำลังนะครับจะแข็งแรงนะครับ สนุกสิครับโอ้โหวันนี้นะเหมือนเราได้กลับมาสมัยที่ยังเรียกว่า มีบู ยิงปืนวิ่งแทบจะขาดแค่ตีลังกาขี่ม้าเท่านั้นเองครบแล้ว <laughs> เป็นฉากที่เรียกว่าผูกปมสำคัญตั้งแต่หัวเรื่องเลยนะเพราะมันจะนำไปสู่การเฉลยคลี่คลายเรื่องราวต่อๆไปพลาดไม่ได้นะครับพรหมพยศละครฟอร์มใหญ่ของเราช่อง7ครับ
อยากให้คนดูแบบว่าติดตามเรื่องนี้มากๆเพราะว่าเราเองอ่ะเล่นเองอ่านบทเองนู่นนั่นเองคือยังอยากดูเรื่องนี้แบบมากๆอ่ะคือบทมันสนุกมากเลยเรื่องนี้ไม่คิดว่าจะเป็นตลกด้วย แต่ตลกมาก <laughs> ขับรอแล้วนะขับแล้ว
พวกเราก็เต็มที่นะครับผมกับละครเรื่องพรหมพยศนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ ทีมงานนักแสดงทุกๆคนนะครับผมก็ละครพีเรียดเรื่องนี้นะครับเป็น romantic comedy นะครับผมให้ความบันเทิงกับทุกคนแน่นอนครับฝากด้วยครับ
นี้มีแค่เราจะได้ไหม คู่กันตลอดไป รักไปตลอดกาล
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ